รายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่หนึ่งสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วย ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ผลการปฏิบัติงานเพื่อการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ได้แก่ ข้อมูลผู้รับการประเมิน ด้านการปฏิบัติตน และด้านการปฏิบัติงาน ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายธนวัฒน์ แสงทอง เกิดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ อายุ ยี่สิบหก ปี สี่ เดือน ตำแหน่งครูผู้ช่วย สถานที่ทำงานโรงเรียนวัดมหาโพธิ์ใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง ใบอนุญาตผู้ประกอบวิชาชีพครูเลขที่ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 สอง สอง ห้า สอง หก ศูนย์ ออกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง บ้านชุมแสง อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนชุมแสงชนูทิศ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ วุฒิการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป เกียรตินิยมอันดับสอง ประวัติการทำงาน ภาระงานสอน รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และชั้นประถมศึกษาปีที่หก รายวิชาพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ รายวิชาการป้องกันการทุจริต ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ชุมนุมชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ลูกเสือเนตรนารีชั้นประถมศึกษาปีที่สอง แนะแนวชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วิถีพุทธชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ดูแลและแก้ไขปัญหาความประพฤติของนักเรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานข่าวประชาสัมพันธ์โรงเรียนวัดมหาโพธิ์ใต้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์กริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานผู้ปกครองและบุคคลอื่น ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติราชการโดยเป็นบุคคลที่เคารพรักษาระเบียบวินัยของทางราชการและปฏิบัติตามกฎหมาย หนึ่งจุดสอง คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมการอบรม ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เมื่อเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรมข้าพเจ้านำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเองและผู้เรียนและรายงานผลให้รับทราบอยู่เสมอ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในใบงานของนักเรียน และการทำกิจกรรมพบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักของความพอเพียงนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องโดยการออกแบบการเรียนการสอนให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงผ่านกระบวนการ Active Learning โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้าจัดทำและจัดหาสื่อจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน และมีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลตอบแทน รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานและปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่องให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเมื่อเสร็จสิ้นการสอนในแต่ละครั้งข้าพเจ้ามีการรายงานผลการสอนแก่ผู้บังคับบัญชารับทราบ สองจุดสอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศห้องเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้กระบวนการคิดและพัฒนาผู้เรียนเช่นการจัดบอร์ดความรู้การพาออกไปทัศนศึกษานอกห้องเรียน สองจุดสาม ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการจัดทำทะเบียนการอบรมศึกษาดูงานประจำเดือน ให้ผู้บังคับบัญชารับรองร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู พี แอล ซี ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สองจุดสี่ ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กร เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร โดยคำนึงถึงหลักการทำงานเป็นทีมเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้เช่นการใช้เกมช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจนและสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ